กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็สิได้มาแกะกล่องจากผู้ใหญ่ใจดีทางสกลนครเด้อพี่น้องเด้อมีอยู่หกกล่องป้าไอคิวขึ้นไปยืนเลย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มีอยู่หกกล่องพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลิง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 
สบายดีพี่น้อง
หกกล่องพี่น้องเฮาสิแกะเฮาสิแกะคลิปละสามกล่องเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิเฮ็ดเป็นสองคลิปเนาะ
นี่นี่นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาเลยแม่พอนะ
แม่น เฮ็ดเป็นสองคลิปก่อนเนาะ ไปแม่ยายจืดแล้วมาเบิ่งดูเถื่อมีของเจ้า
เรียนไปก่อนจะเตรียมมาเบิ่งคน เอาสิแกะให้เบิ่งเด้อ
เออแกเฮ้ย
เบิ่งอีหละเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
แกะกล่องนี้ก่อนก็ได้
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ยอยู่นั่นเที่ยงเลยมันเด้
อ้าวเฮ้ย
สบายดีพี่
อ
ต้องกินน้ำอยู่บ่เดี๋ยวเลย
น้อง
นั่งอยู่ทางหลังก็ได้
เพราะ เพราะ
ป้าไปใส่นะบอก
เงียบเงียบเด้อเงียบเงียบเด้อเงียบเงียบ
อย่าปากลูกอย่าปาก ปลาลุงสีตาลายลูก
ลูกหลานก็สิหลายหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้
ดีใจ
ว้าตื่นเต้นดีใจมาก
อเล็กน้อยก็สิบ่จักกีบจังแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ
พญาจอยได้แต่ยิ้มเลยพญาจอยดีใจหลาย
เงียบแล้วพญายยิ้มทางเลยเลยนี่นะ
เออ
ถึงว่าสิ
แม่
ครั้งนี้บ่แม่นครั้งแรกก็ก็จริงพี่น้องเอ้ย
ดีใจคือเก่า
แต่ของฝากดีใจแฮงดีใจหลาย
แม่
นั่งลงลงมา
ภูมิใจเนาะ
เคยสิได้แบบนี้เนาะ
เบิ่งดูลูก
เคยได้ตลอด
เฮ้ยดึงไป
นี่กล่องกล่องที่หนึ่งกล่องแรกพี่น้อง
ป้า
อู้ตัวปฏิทินขนมพี่น้อง
ขนมห่อใน
ปลาลุงเบิ่งน้ำกันเนาะ
เลย อันนี้เป็น
ปลา
มาม่าขนมมาม่าเปล่า
ยำยำมาม่าพี่น้องยำยำเนาะ
นั่งลงบนนั่งลง
นั่งลงแก้มบุ้มลูก
น้องน้องน้อง
นี
เนย่มาพี่ลูกมาพี่
กล่องไว้
เนี่ยไปทาง
พอมาเลย
ร้อยร้อยอัน
เดินไปทางผู้ร้อย
กุกุ อันนี้ของไผ่
พอมา
เอ้ยพี่เงินไปผู้ลูก
แม่แม่น้องแก้มบุ๋มตัวนี้
น้องแก้มบุ๋ม
โอ้มาลองเก็บผมมาจับมันแม่มึงนะแม่
ไม่ใหญ่ขึ้นมาไม่ใหญ่
พ่อใหญ่จอย
เป็นโออัน
ใครเบิ่งใครเบิ่ง
แต่แอลพอขายเบิ่ง
ใครเบิ่งเบิดทงผู้ใดนะ
โอ้มีเต่าน้ำฮอดอีกได้นี่นะ
มึงกี่แก้น้อง
น้องคำจะเอาได้เต่าตัวนี้เนาะ
ซื้อมาเมื่อวานนี่พี่น้องเลย
คือไหม
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
ไปนะ
เต่าน้ำฮอด
แม่นเลย
ของของไผ่อัน เต่าน้ำฮอดซื่อ
ขึ้นมาแม่ขึ้นมา
อันนี้บ่
บอกที่เรียนให้แม่เขาเนี่ย
โอ้อันนี้เป็นอันนะ ออมสินใส่เงิน เบิ่งด้วยของไผร้อย
ของกิกกี้
กิกกี้กับแก้มบุ๋มสองคนนี่แหละ
อันนี้ของน้องเนยของน้องอันเนยอันนี้นั่น
สบายดีพี่น้องสบายดี
อันนี้เป็นขนมขนมน้ำตรงน้ำตาลอันนี้
ของน้องอันเนยนี่เกิบ มีแต่ครูย่ำย่ำนี่เกิบย่ำนี่นะอันนี้อ่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
มาดูอันนั้นนะ
เออ
อันนี้เป็นปั๊บขนมเนาะขนม
อืม
อันนี้ห้องพยาบาลอันนี้เนาะเป็น
ขอบคุณหลายๆ หลวง
พอใหญ่จ้อยพอใหญ่จ้อยนี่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 
ยา
ขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่ใจดี
เกือบนั้นเราว่าพี่
แมนสนีป่า
เกือบเราว่าขอบคุณหลายๆ
ป้าก็เลยรองเท้างามแท้
ขอบคุณหลายๆเด้
คนยาจอยเกือบ
อ
เพราะปีสองพันสิบเอ็ด
เราว่า ขอบเกือบนะขอบคุณพญาจอยเองว่า
อันนี้น้องนาดโอ้ยผมเคยได้จักเถื่อแบบนี้
อ้าวงามเนาะ
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆเด้
งามบ่เฮ้ย
ฉันนี่กับสิลองเลยแหล้วนี่
อดีใจเด้ เดี๋ยวเขาจะสิลองให้เบิ่งเนาะ
จะไม่สิลองเนาะ
เออ
อันนี้เป็นขนมได้นี่ได้
น้องนัด อะไรเกี่ยวกับละคู่
เฮาได้เกิดคนละคู่ยังวะเฮาไปทรายบุนะเฮานะ
ก็ได้ขากเถอะเนาะ
ขนมอมน้องอมบ่นี่ โอ้อันนี้เป็นขนมอันนี้เป็นอิหยังก็เป็นรสดีต้มข้าวอะไรเนาะ เออ แต่ว่า
กินยังลูก
ก็เพิ่นสิใส่แบบเล็กๆน้อยๆแน่นี่นะมันบ่แม่นว่าเรือใส่เรือจ่ายเด้ออันนี้แปลว่าเพิ่นอยากให้ใส่หลายๆอยากให้มันได้หลายๆแล้วเพิ่นยัดยัดๆใส่แบบนี้
เฮ้ยยังไปด้วยมันบังไปจาก
อืมนี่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 
เออแต่นี่
ผู้ใหญ่ใจดีผู้และทางสกลนครเนาะ
พอดีบ่เฮ้ย พอดีแล้ว
หมดไปกล่องนี้อันนี้เอาลง
พอดีอยากลองเกิบ
ตอนนี้กำลังลอง พอดีป่ะสนี่
ใส่เกือบจะหนอกกระตกเตียง
อันยับกล่องนี่เข้ามาเด้อ
เออแต่ว่าแกะกล่องนี่แหละมันบังจริงไหม
แม่แม่มันมันบางแห้งกล่องนี่นะร้อย
แต่นี่ก็หากับ
แก้กล่องใหญ่
ลูกค้ากับใส่เกือบ
มันบ่สนแม่
เดินไปเดินไป
โอ้ทีนี้งามอะไร
คิว สวัสด
งามไหม เฮ้ยอีย่าอย่าลงอย่าลงกันเด้อเฮ้ยซีคล้ายๆกันแท้นี่นะ
บ๊ายบาย สวัสดีบ๊ายบาย
ผัดผู้หนึ่งบ่ซักผู้หนึ่งซักมาสิลงกันได้เนาะ
นี่ร้อยตัดเป็น
เฮ้ยมันคือดึงข้างล่างบก
เออ ตัดเป็น
เป็นไง นี่เลย
เสียงดังหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้อง
อืม อย่างง่ายกันลูกอย่างง่ายกัน
ออกเด้อมือนะมันสิจะยังไม่ใส่มือมาสิบาท
ตัดออกไป เออนั่นแหละนั่นแหละ ตัดออกที่เราใส่ที่ไหน
แม่พอเพิ่นก็เห็นหน้าแหน่นเพราะว่าเนาะอย่ามันเหี่ยเด้
โอ้ยเพิ่นก็อย่ามันเหี่ยอย่ามันขาดนั่นแหละ
แม่นแล้ว
ทิ้งแถทิ้งทิ้ง
กล่องนี่นะนักหนักเลยกล่องนี้
โอ้ทูไอ้นางวะ
เบิ้งให้เศร้ามันกัน เฮ้ยพอดีเลยได้เฮ้ย พอดีบ่ พอดี
กล่องละห้าร้อยบาทเลย
เป็นผ้าห่มเลย
นุ่มๆอย่างเงี้ยทางในมันก็
ค่าฝากล่อง
งับไปนะกว่า
โอ้
แต่
คุณยาย
แพงเนาะ
ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้
จอย
ไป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 
ค่าเสียค่ากล่องเอง
ไป
ว้าวของไผนี่
แม่น้องแก้มบุ๋ม
แม่น้องแก้มบูมโอ้เฮ้ย
ป้าละผมงามมาดิ
ขอบคุณ
อันนั้นของไผนะ
เฮ้อ
โอ้มีดาบนี่แม่นี่
อียังเป็นตะยานแท้นี่เบิ่งดู
มีผ้าผ้าของพญาจอย
อันนี้เป็น ผ้า เป็นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นว่าจะคือว่า
โอ้
ของไผว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามเพิ่นก่อน
โดย
เดี๋ยวคือว่าสร้างสร้างอิหยังประมาณนี้แหละ
โอ้
อันนี้ของไผอันนี้
ห้องลิ้นห้องไฟนี่ไปเบิ่งดู
น้องอาเนย
น้องอาเนยโอ้อันนี้ของน้องอาเนยเด้อนี่เด้ออาเนยอยู่
ห้องน้องอัน
เก็บไว้ตัวห้องน้องอันนั้นก็
ใช่เนาะ
เกือบผ้าใบบ่จักนี่
เก็บไว้แยกไว้แยกไว้เลย เอามาปนครัวกันจากข้าว
โอเค
ติดข่าวน้องอาเนยอันนี้ก็ได้
แก
อันนี้ใส่ไปข้างเหลืองอียังอาเนยนี่
อันนี้ของ
จ้างเฮา
พี่ พี่สาวบอกตายโอ้ของของเอืออุ้ยอันนี้เนาะ
เออเออเอาไว้ทางหลังเลย
ของเอืออุ้ยอันนี้ แม่นเล่าเล่าว่าของเอืออุ้ยมีธงหนึ่ง
เดี๋ยวเบิ่งดูตัวมีเหือ
อันนี้ของไผ่ของอันเนย
อันนี้ทำไมดังจังเลย
อ้าวนมมาให้แม่กิน
โอ้ยอันนี้มักอื้อเอามาเห็ดหนึ่งลงวัดแล้วก็น้ำปะนะ
มาอื้อกับมี่บาทนี่
ก็ปันใหญ่แท้
สมันใหญ่ใช่ไหม
ขอบพระคุณละลายๆอู้
สินแม่น้องแก้มบุ๋มแม่น้องอันเนยเออเฮาบ่มีผิดเลย อันนี้เทียนเนาะอันนี้เนาะ
บ่ต้องลงบ่ต้องลงลูกมีไพ่มันลูกอีหยังอันนี้
สร้างบุญพลา สะบัดใหญ่ใช่ไหม
ไพ่มันดูนี่
นี่เอามาให้ตู้
อันนี้มีดอันนี้
แล้วทาง
ใช้เงินครัว
ไพ่ให้มันดูพอ
มีดอันนี้โอ้ยขอบพระคุณหลายๆเด้อ
ของหมักของยำเพิ่น
ของใส่น้ำครัวเฮือนซ่านเนาะ
ของใครอันนี้
นี่
อ่านไหม
ไปไหน
โอ้ยได้อีกเลย
คู่
น้องหวาน
ของปลา
ปลากระป๋อง
ปากคู่บ่
อันนี้เพิ่นให้เพิ่นให้แม่ซี่
แม่ บ่
โอ
เอ้้ย
อันนี้แม่ยายจืดอันนี้สาด
ศาสตร์ศาสตร์เพิ่นเอาลงปฏิบัติธรรมไปอันนั้นนางว่า
ห่อนแห้งมาลูก
พ่อใหญ่จ้อยใส่เบิ่งดูเสือเพิ่นน่ะเอาให้นะ
โอ้ยจะเหม็นสะอาด
เสือส่งนะใส่เบิ่งดู
โทษนะเพิ่นเล็กน้อย แมทปิดปากเด้อนี่เด้อ
อืมโอ้ลุงวัวแดงลุงวัวแดงหาทางหาเนยเนยเนย
อันเอ้ย
เอามาลูกป้าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
สบายดีก่อน โอ้ยสบายดีป่ะลุง
อันนี้เป็นอุปกรณ์หลายอย่างเนาะนี่เนาะ
น้องอันเนยสบายดีปะลุงพันลงมาตาราง มันเบิดแล้วลูกหลาแม่กินแล้วอันนะลูก
มีแผบมีผู้สังแหน่อันนี้
อ๋อ
อันนี้เพิ่นให้แบบว่า
สายสากบงสากแบตมีเบิดเลย
แนวแนวจับประตูหั่นเด้
โอ้แม่นแม่นประตูงานครัวทั้งหลุมก็ได้
และไม้จิ้มฟัน
รอนพืชก็ได้เออลูก
อันนี้ไม้จิ้มฟัน
อ
เป็นเสียงอันืโอ้มาเลย
ม
เอ้อ
อันหนึ่งหกสิบเก้าบาท
โอ้ยเลียนเลียนมาเฮ้ย
ให้คิวกับห่อนบ่ลูก
เดินจับประตู
เบิ่งกล่องหน่อยเด้
เห็นเห็นว้าขนมห่อใหญ่
กล่องที่สามพี่น้อง
ตึงตึงตึงตะลึงตะลึง
โอ้ยของแซ่บของนัวนี่
อ่าอามาจะได้
เขาเรียกว่าหยังนะ
เฮ็ดแบบว่าบ่ได้เตะ
ในในตะเวนน่ะดินะ
เนาะเคยเรียกว่าหยังก็
อันเอลเซเอลเซ
ขนม เออเอลซี่โอ้
รสมะพร้าว
ย
เอเซ
อันนี้
โมเมนเอลได้สนี่
อันนี้นะห้องน้องอันเนยหมักอันนี้ที่สุดเลย
ขนม แม่นแล้ว
อ้ายนายบักมูตะเวน
ตาเวน
ขนมป้าเลยทั้งพ่อใหญ่จอยมาก
ต้องต้องขึ้นมาขอขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนใช่ไหม
ของป้า
ขึ้นขึ้นขึ้นทั้งลูกขึ้นทั้ง
ว้าว
เฮ้ยอย่าบังกล้อง
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ปลาอันนั้นเด้
ไอ้ที่มันนั่งได้กินกับข้าวอยู่ขนมปลาเนี่ยแซ่บ
ยังก็ขนมปลาขนมปลา แม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่ เกือบเล็กน้อย
น้องอันนี้ตอกอยู่แล้ว
อันน้อยมาใส่เกิบอัน
ในขนม
โอ
น้อย้
ขนมขนมอ้า
อันนี้แม่ยายจืด มาอันยังคือนัก
ใช้ของไม่ใหญ่
ขอบคุณหลาย
ใช่ไหม
ๆ เด้
ของครอบครัว
อ
ของครอบครัว ของครอบครัวเฮ้ยเอาดูค่ะหมอขนาด
จังเนาะนะ โอ้น่าสิเป็นน้ำปลาบ่หรืออิหยังเออนักนักเอาข้างๆ
เออน้ำปลานะ
บ่บ่
ออกก่อนเฮ้ย
เอาเอาทางขางออกก่อนจังได้
อย่าไปตัดอย่าไปตัดน้อย
แม่
เอาข้างๆออกก่อน
ป้า อันนี้เป็นปลาแดก
โอ้น้ำปลาอันนี้
โอ
เป็นปลาแดกปรุง
้
แม่ใหญ่จืด
ของโปรดของชอบเลยนะนะ
ตามมาหุงมันนี่ก็ตาม
ปรุงเออ
ปลา ตัวราคาแพง
ห่อนพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกแล้วได้นี่
อืม
น้ำตาลอะไรกัน
ขนมขนมเนาะ
โอ้ยเพิ่นก็ฮู้จักว่าเห็นหน้าพนะของเพิ่นถึงน้ำตาลมาเอ้ยโอ่
แม น
แมน
้ยจะเป็นแม่ใหญ่จื้นดีมกดีใจหลาย
กาแฟข้าวโพดอะไรนะ
เอ้ยจอย
เป็นจอย
กาแฟสร้างก็กินกาแฟในนี่แหละ
แม่ยายจืดดีใจจะว่านั่งหะอยู่พี่น้อง
พยาจอย ปั้นให้สร้างกินน้ำเพิ่นว่าแต่ว่าเอามาสุดก่อนก็กินน้ำกันเบิดน้ำกันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็กินเช้าเที่ยงที่เพิ่นก็กินหาแรงนะ
ฮะ น้องอเนยน้องอเนยได้ยังอัน
นมนมกามี
โอ้
ป้าอันนี้อันนี้มาเบิ่งนี่
อันเนยของอันเนยอะไรนะ
ไปไปสิจบคลิปก่อน
มาเบิ่งดูด้วยน้อยมาเบิ่ง
กามี
ไปขึ้นมาพี่
นมกามีอ่านออก
นมกามี
พอดีแหละนี่นะเจ้าหน้าเขาก็สร้างสิเมื่อใส่น้ำมันหน้าอีกเขาก็สิแบ่งขนมขนมอะไรยังไงเพิ่นเมื่อกิน
แม่นแม่นแม่
แบ่งกันแล้ว
น้ำเนาะ เข้ามาเข้ามา โก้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 น้องคำลุยอ่ะพี่น้องเอ้ย
มาครั้งแรกก็บ่ได้ฮู้ได้ว่าสิมีกล่องแบบนี้ มาครั้งแรกนะ
อันนี้กล่องที่หนึ่งไง
แม่น
พี่น้องก่อนสิรุ่นกล่องนี้เนาะ ขอเป็นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อยังอีกสามกล่องรุ่นต่อไปพี่น้องสบายดี
สบายดีป้าลุง